ภาพจากเพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนครับอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของศึกมวยมันสนั่นเมืองของเราขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับ
เพิ่งจะยกที่3เท่านั้นเองนะครับแต่ว่า2ยกที่ผ่านมาดูเดือดเร้าใจเหลือเกินครับแดงนี่มังกรเหล็กเปิ้ลนครลูกหลานแดนใต้นครศรีธรรมราชครับส่วนเหนือพยัคฆ์วอสังประภัยแม่แข้งขาอ่อนไปหน่อยครับนักสู้จากสุรินทร์110 ปอนด์ซัดกันต่อครับ
เอานี่เลยครับไฟแดงมังกรเหล็กน้ำเงินเหนือพยัคฆ์ซัดกันอย่างนี้นี่แหละนี่แหละให้ท่านได้ชมกันเลยทีเดียวมวยมันนี่มวยมันสนั่นเมืองต้องสนั่นอย่างนี้เอามังกรเหล็กมังกรเหล็กมังกรเหล็กเอาเหนือพยัคฆ์แทงไว้ขวางมาไม่มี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 ช่องไม่มีช่องโหว่เอาซัดกันเต็มเต็มเต็มอย่าอนุกลางแกะแยก
โอ้โหนี่ครับต้องชื่นชมทั้งคู่จริงๆครับ มังกรเหล็กโอ้โหประเภทมาถึงตัวตลอดครับมายี่ห้อเดชรัตน์อาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อควบคุมคุณภาพน้ำเงินครับมหาเพชรยินดีอะคาเดมี่หนุ่มโบ๊ทมาเขาควบคุมอยู่ครับเพราะฉะนั้นนี่ครับมาเดี๋ยวดูมีลูกดักลูกคอยบวกครับน้ำเงินมาดูศอกอันตรายนะคุณออส
ค่ายใหญ่ยี่ห้อดังทั้งคู่ครับเรื่องการฟิตซ้อมไม่ต้องไปสืบไม่ต้องไปเช็คครับแดงนี่เดชรัตน์น้ำเงินเพชรยินดีครับศอกมาศอกคืนมังกรเหล็กยังเดินแทงมาโอ้โหแกแข้งขายาวจังหวะแกยกนี่ถึงหน้าอกเลยครับ
เอาชนอย่างเดียวนะครับมังกรเหล็กเอาเหนือพยัคฆ์ทนได้ ต้านให้อยู่ต้านให้อยู่ต้านให้อยู่มันต้องอย่างนั้นนี่ muaythai มันต้องอย่างนี้นี่เลยครับ นี่ถึงเวลาซัดกันเอาต่อยกสามมังกรเหล็กแดงน้ำเงินเหนือพยัคฆ์เอา ย่องเข้าไปย่องเข้าไปเอาฟันมาคล่อมไปเอาล็อกไว้เอามาเอาซ้ายไปเหนือพยัคฆ์เอายกดำไป
อ๋อนี่ครับมังกรเหล็กแดงเขาบอกว่าก่อนกระโชกบอกจะเอาสดสดบทเก๋าครับเพราะจะต้องเดินให้เร็วครับเพราะว่าถ้าเดินช้านี่โอ้โหเหนือพยัคฆ์แกธรรมดาที่ไหนมาเดินเร็วเลยครับโอ้โหมาเหนือพยัคฆ์รอดักอยู่โอ้โหแต่ว่าตอนนี้มาในโอ้มือเหนียวจริงๆมังกรเหล็ก
โอ้โหสุดๆเลยครับแม่เชื่อว่าหมดทุกยกนี้จะต้องมีเสียงปรบมือหมดยกเอ้าศอกศอกหมัดไปหมัดมาโอ้มาเป็นชุดเลยครับจังหวะที่มังกรเหล็กทำได้ยัดเข่าเข้าไปอีกทีครับ
โอ้โหมาเป็นยาตำราหลวงเลยนะครับมังกรเหล็กเหนือพยัคฆ์ทำท่าวูบวาบวูบวาบเอาไหมเอาขวาไปเหนือพยัคฆ์เอาซ้ายมามังกรเหล็กดับเครื่องชนแทงไป เอาแทงไปอีกมังกรเหล็กเหนือพยัคฆ์ต่อยเอามังกรเหล็กแทงไปแทงไปเอาโอ้ มาเป็นชุดๆมาเป็นยาตำโอ้ยแทงอีกแล้ว2 ดอก3 ดอก4 ดอก5 ดอก6 ดอกกรรมการอนุกลางเอามาถูกต้องนะครับแกะและนับก่อนนะครับ แกะและนับก่อนนะครับทางเหนือพยัคฆ์โดนไปก่อนโหโดนอ่วมอรไทยเลยนะเอามาต่อปลายยกปลายยกปลายยกแม่ละเอ้ย อ้าวสรุปแล้วเนี่ย อ้าว นี่แหละครับเรียบร้อยไปก่อนนะครับ กรรมการก็ชูมือไปแล้วนะครับ ก็เป็นนั้นว่าแค่ยก3นะครับวันนี้ก็มังกรเหล็กนะครับโอ้โห โหดจริงๆเลยทีเดียว
โอ้โหนี่ครับยินดีกับผู้ชนะครับสดเหลือเกินครับเจ้ามังกรเหล็กดูครับน้ำเงินไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับน้ำเงินแกก็ดีแต่ว่าโอ้โหวันนี้มังกรเหล็กแดงดูครับ โอ้โหวันนี้นี่มาดู แล้วจังหวะสุดท้ายนี่เต็มเต็มเลยครับโอ้โหนี่ครับเพื่อความปลอดภัยของนักมวยอาจารย์อรนุชกลาง ยุติเลยครับเพราะว่าไม่อยู่ในสภาพแล้วดูศอกนี้ครับอาหมิง
โอ้โห เด็กอะไรเนี่ย